Thailand.
FM105Smilethailand
คนอ้วนอารมณ์เสีย สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย กลับมาติดตามคนอ้วนอารมณ์เสียกันต่อนะคะช่วงนี้เนี่ยทางการเมืองเนี่ย คนอารมณ์เสียนี่ก็ต้องเป็นทางฝากฝั่งแกนนำพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะนะคะเกี่ยวกับเรื่อง พรรคเพื่อไทยตอนนี้นะคะก็เป็นที่จับตามองนะเพราะว่า กรณีที่ คลิปอังเคิลนี่นะคะก็สร้างผลกระทบให้เกิดขึ้น กับนายกรัฐมนตรีพอสมควรนะคะหลังจากที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปนะแล้วก็เบื้องต้นเองนะ ภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยมันก็จะนะคะมีการ เขาเรียกว่าวินิจฉัย นะคะของศาลรัฐธรรมนูญก็ถือว่า มันจะเป็น หน้าผาอีกหน้าผาหนึ่งของ พรรคเพื่อไทยแกนนำรัฐบาลกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าวันที่ 21 สิงหาคมนี้นะคะทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขานัดไต่สวนพยานบุคคล2ปากนั่นก็คือผู้ถูกร้องก็คือท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแพทองธารและเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติคุณฉัตรชัยบางชวดนะคะ หลังจากนั้นวันที่ 29 สิงหา นะก็จะเป็นการวินิจฉัยนะคะถึงผลการพิจารณานะคะ คดีนี้นะว่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยทางพรรครัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็เสนอพยานไป5ปากนะแต่ศาลนั้นรับไต่สวนเพียงเลขาธิการสมช.เพียงคนเดียวเท่านั้นนะแต่ดูฝากฝั่งของทางพรรคเพื่อไทยหลายคนนะคะแกนนำหลายคนเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ท่านนายกจะไม่ลาออกก่อนที่จะคำวินิจฉัยออกมานะคะ แล้วก็มั่นใจนะคะว่าการชี้แจงของนายกรัฐมนตรีซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมีการทำหนังสือชี้แจงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าการเจรจาการใช้คำว่า อังเคิลอยากได้อะไรก็ให้บอกอันนั้นมันก็คือเป็นวิธีการแนวทางในการเจรจาเพื่อลดทอน ความตรึงเครียดของ ทางผู้นำของกัมพูชานะก็ เป็นการชี้แจงว่าเป็นความพยายามทางการทูตนะคะที่พยายามทำถึงแม้ว่าที่ผ่านมานี่ก็ต้องยอมรับว่าทั้งตระกูลฮุนกับตระกูลชินนะคะ ก็มีความสัมพันธ์อันแนบแน่นมีความสัมพันธ์อันดีแต่ว่า มันก็มาขาดสะบั้นกันก็เพราะการเอาคลิปเสียงที่มีการพูดคุยกันของ ทางแกนนำทั้งสอง ประเทศนี่นะผู้นำทั้งสองประเทศนี่นะมาปล่อยเนี่ยก็ทำให้ความสำคัญมันขาดสะบั้นลงนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็น จุดที่ถ้าเรียกภาษาทางการเมืองก็คือเป็นหน้าผาอีกหน้าผาหนึ่งเนี่ยของทางฝากฝั่ง ของตระกูลชินวัตรนะคะที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะ คุณพิเรนมองยังไงคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ถามว่าโอกาสรอดมีไหมโอกาสรอดก็มีนะคุณลิลี่โอกาสที่จะโดนฟันก็มีเหมือนกันมันขึ้นอยู่กับมุมมองคุณฟังเรื่องนี้นี่
ค่ะ
เราก็จะไปวิพากษ์วิจารณ์เพื่อที่จะละเมิด คำตัดสินไม่ได้นั่นแหละครับเพราะว่าต้องฟังทางตุลาการท่านจะคิดอย่างไรและที่สำคัญคุณผู้ฟังฮะ พอหลังจาก การตัดสินก็จะมีคำวินิจฉัยเฉพาะบุคคลให้เราอ่านให้เราได้ศึกษานะครับคือถ้าดูตามอารมณ์ความชอบหรือไม่ชอบมันก็เป็นสองฝักสองฝ่ายอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ กรณีของอังเคิลอยากได้อะไรก็ให้บอก อย่างหลายคนถ้าชอบก็ไม่มีอะไร นะครับก็คือคุยกันปกติ การต่อรองใช่ไหมครับแต่ฝั่งที่ไม่ชอบก็นี่ขายชาติขายแผ่นดิน
เป็นการละเมิด
ครับ
อธิปไตยรัฐธรรมนูญของชาติ
ครับมันก็ อย่างที่เรียนคุณผู้ฟังเราว่าจะยืนอยู่ฝั่งไหนแต่ที่สำคัญก็คือว่าเราไม่รู้ว่าทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านคิดอย่างไรประเด็นนี้ ได้ทั้งสองหน้าได้ทั้งสองหน้าคุณลิลี่ เราทางไม่ถูกเหมือนกันว่าณวันนี้จะ ออกในรูปแบบไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่มัน สะเทือนนะคุณลิลี่มันสะเทือนรัฐบาลสะเทือนความ
ค่ะ
เชื่อมั่นความไว้วางใจหลายอย่างเหมือนกันแล้วที่สำคัญก็คือว่าการก้าวลุกก้าวย่างของรัฐบาลเนี่ยมันไม่ง่ายละ นะครับ ศึกนอก ก็กับเขมรกัมพูชานะครับศึกใน ก็กับพรรคฝ่ายค้าน หลายอย่างคุณลิลี่มันเป็นคะแนนคือ ถ้าภาพในสภาผู้แทนราษฎรของเราวันนี้เนี่ย มัน ก้ำกึ่งนะคุณลิลี่นะแม้กระทั่งการโหวตก็ประมาณ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังถือว่าสูสีนะคุณลิลี่
ค่ะ
คู่คี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ฟัง ก็ พอเข้าใจได้นะพอเข้าใจได้เพราะว่าการโหวต งบประมาณก็ใกล้เคียงกัน
อืม
ทำไมผมบอกว่าใกล้เคียงกันฝั่งที่เห็นด้วยกับ พระราชบัญญัติงบประมาณปี69นี่257ฝั่งไม่เห็นด้วย229งดออกเสียง1ช่องว่าง20กว่าคะแนน27คะแนนไปเลยนี่ นะครับ ช่องว่างนี่ ประมาณ20กว่าคะแนน ก็ว่ากันไปนะคุณลิลลี่นะ แต่รัฐบาลก็คงจะ
ค่ะ
แต่ที่คำตัดสินยังไม่ออก
อืม
ก็คงจะใส่เต็มที่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นท้ายปีงบประมาณแล้วเอาคุณลิลลี่เรามาดูเรื่องของ สดร้อนๆเมื่อวานนี้นะครับทางปปช.คุณผู้ฟัง เขาก็มีการ ประกาศคะแนน ที่ว่านี้มันมีความสำคัญอย่างไรคะแนนที่ว่านี้ก็คือเป็นเรื่องของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสนะครับหรือเราเรียกกันว่าITA นั่นแหละครับก็มีการมอบ รางวัลให้กับหน่วยงานที่ยอดเยี่ยมนะครับเรื่องของการป้องกันการทุจริต และประพฤติมิชอบในวงราชการ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ITA ปี 2568 นี้คุณผู้ฟัง มันจะเป็นก้าวสำคัญในการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในสังคมไทยนะครับมันจะสามารถสะท้อน องค์กรนั้นๆว่ามีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมพูดก่อนเลย คือ คะแนนก็คือคะแนนแต่ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ หน่วยงานไหนที่ได้รางวัลในระดับยอดเยี่ยมผมจะเล่าคุณผู้ฟังถึงหน่วยงานสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับในกลุ่มเขาจะแบ่งรางวัลเป็น4ประเภทด้วยกันครับคุณผู้ฟังประเภทที่1รางวัลระดับหน่วยงาน รางวัลหน่วยงานที่มี ผลการประเมินสูงสุดในแต่ละประเภทมี12รางวัล มีไหนบ้างครับถ้าเป็นของศาลนี่ก็คือองค์กรอิสระ องค์กรอัยการและหน่วยงานสังกัดรัฐสภา ที่ได้ยอดเยี่ยมนี่ก็คือสถาบันพระปกเกล้าอยู่ที่ 98.90 คะแนน ส่วนหน่วยงานราชการระดับกรมคือกรมทางหลวงชนบทที่ 99.81
ค่ะ
อันนี้เยี่ยม หลายคนตั้งคำถามนะ โอ้คะแนนมันทำไมได้เยอะจังนะครับก็
อืม
คือการทำคะแนนพวกนี้มันเหมือนกับข้อสอบอะคุณลิลลี่เหมือนการทำข้อสอบนะครับ ตัวเลข กับภาพของพี่น้องประชาชนมองดูมันอาจจะมีความรู้สึก ต่างในใจอยู่เหมือนกันนะครับ กลุ่มรัฐวิสาหกิจนะครับดีเยี่ยมก็คือโรงงานยาสูบแห่งประเทศไทย 99.87 คะแนนเต็มร้อยนะคุณวัง
อืม
นี่คะแนนเต็มร้อยนะฮะ เยอะที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือองค์การมหาชนนี่ก็คือ องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน 99.19 โอ้โห ในส่วนของกลุ่มสถาบันอุดมศึกษา ผ่าน ดีเยี่ยมนะครับ ก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ เรามาเร็วๆอยู่ที่รางวัลหน่วยงานที่มีพัฒนาการสูงที่สุด แต่ละหน่วยงานก็เป็น15รางวัลนะครับมี15หน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับ มีกรมหนึ่งนะครับได้รางวัลนี้ก็คือได้ในส่วนของกรมส่วนราชการระดับกรม คือกรมหม่อนไหมได้คะแนน 86.99 คะแนนมีคะแนนเพิ่มขึ้น 35.39 คะแนนคุณผู้ฟัง ตรงนี้ก็คือรางวัลหน่วยงานที่มีพัฒนาการสูงที่สุด นะครับ กรมหม่อนไหมได้รางวัลทำคะแนนเพิ่มมา 35 คะแนนนั่นแสดงว่ากรมหม่อนไหมในปีที่แล้วได้51คนลิลี่
อืม
คือสอบตก นะครับคุณผู้ฟังปีที่แล้วสอบตกปีนี้ทำคะแนนเพิ่มขึ้นมา 35 เป็น 86.99 คะแนน ก็ผ่านนะครับถือว่าผ่านถือว่ามีการพัฒนาการนะครับ ที่น่าสนใจ รางวัลในส่วนของรางวัลประเภทที่3ก็คือรางวัลระดับกระทรวงที่มีการขับเคลื่อน ITA บรรลุเป้าหมายตามแผนแม่บทนะครับคุณฟังภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติยอดเยี่ยม เขากำหนดไว้2รางวัลรางวัลแรกก็คือมีหน่วยงานนะครับคุณฟังมีหน่วยงาน ต่ำกว่า 15 หน่วยงาน นะครับ โอ้โหคุณลิลลี่15 หน่วยงานนี่ถือว่า เยอะเหมือนกันนะ
อืม
แต่คนที่ได้รางวัลต่ำในส่วนที่ต่ำกว่าหน่วยงาน15รางวัลเนี่ย ก็จะเป็นหน่วยงานที่ เป็นระดับกระทรวงนะครับก็คือกระทรวงแรงงานได้คะแนนเฉลี่ยที่
ค่ะ
96.62 คะแนน ร้อยละที่ผ่านเนี่ยก็คือ ทุกหน่วยงานในกระทรวงแรงงานนี่ผ่าน 100% นะครับแต่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 96.62 คะแนนนี่คือต่ำกว่า 15 หน่วยงานนะ แต่ถ้าเกิน 15 หน่วยงานหวยมาออกที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับคุณลี่ปีนี้มีค่าเฉลี่ยสูงที่สุด นะครับ ที่ 94.38 และร้อยละที่ผ่านก็คือ 100 คะแนน 100 เต็มนะครับคุณฟัง ปีนี้เป็นคะแนนที่ผ่านแบบระเบิดระเบ้อ นะครับ
อืม
ผมเล่าคุณผู้ฟังฟังแล้วกันว่าในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยหน่วยงานไหนถือว่าพัฒนาการขึ้นมาหน่วยงานไหนที่ ยัง คงความระดับมาตรฐานได้อยู่นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่ กรมส่งเสริมการเกษตรปีนี้มาเป็นที่หนึ่ง กรมส่งเสริมสหกรณ์ขอไปฮะกรมส่งเสริมสหกรณ์มาเป็นที่หนึ่งอยู่ที่ 98.40 มกจ.นะครับมาที่ 97.46 กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ 95.94 กรมการข้าวมาติดติดนิดเดียวคุณลิลลี่อยู่ 95.68 ตามด้วยกรมปศุสัตว์มาลำดับที่
ค่ะ
5 อยู่ 90.94 นอกจากนั้นนะครับคุณฟังก็เกาะอยู่ในกลุ่ม 94 93 92 นะครับมีกรมประมงได้ 90.95 นะครับมาลำดับที่ 14 ลำดับบ๊วยคือกรมหม่อนไหมได้
อืม
86.99 ที่ผมบอกว่าคุณผู้ฟังว่าได้น้อยที่สุดแต่ไปได้รับรางวัลที่มีพัฒนาการที่สุดเพราะปีที่แล้วสอบตกนะครับในส่วนของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
อันนี้พัฒนาการชัดเจนคุณผู้ฟังการยางแห่งประเทศไทยปีที่แล้วนี่มาลำดับที่ 4 ของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ แต่ปีนี้โผล่มาที่ 1คุณลิลลี่ได้
อืม
96.48 นะครับตามด้วยองค์การส่งเสริมกิจการโคนมที่ 95.55 องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร 94.39 และองค์การสะพานปลาที่ 94.24 มันไม่แปลกเลยที่ค่าเฉลี่ยของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะอยู่ที่ 94 ทำให้ได้รับรางวัล ยอดเยี่ยมในหน่วยงานระดับกระทรวงที่มี 15 หน่วยงานขึ้นไปครับคุณผู้ฟังมันก็จะมีองค์การมหาชนอีก 3 องค์การนะครับก็คือสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรได้ 96.83 สถาบันวิจัยและพัฒนาที่สูง
ค่ะ
94.76 นะครับแล้วก็สถาบันต่อไปสำนักงานพิพิธภัณฑ์การเกษตรอยู่ที่ 93.02 นะครับนี่เป็นค่าเฉลี่ย ของ ITA ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้ว มีประเด็นที่อยากเล่าให้คุณผู้ฟังฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็น ตอนเช้าวันนี้คุณลิลลี่ ผม นั่งเครื่องไปที่ เชียงราย โอ้โหเจอพี่น้อง ข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เต็มเครื่องบินเลยคุณลิลลี่
ค่ะ
ถนนทุกสายมุ่งสู่เหนือนะครับเพราะว่า เสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็มีกิจกรรมของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อืม
เป็นอีเวนต์ในหลายๆงานโดยเฉพาะในพื้นที่ของพะเยานะครับ ก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็รัฐมนตรีช่วยอัครานะครับรัฐมนตรี
แล้วข้าราชการ
ทั้งสองคน
ไปทำไมกันเยอะแยะคุณพิเรน
มีกิจกรรมนะครับเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับเป็นการระดมเจ้าหน้าที่มา
อ๋อ
ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ช่วยเหลืออะไรคะ
ทางพะเยานี่มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมก่อนหน้านั้นนะครับคุณผู้ฟังมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วม
อืม แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงน้ำท่วมนี่น่านมันหนักกว่านะคุณพิเรน
น่านอาทิตย์ที่แล้วเขา
เคยได้ยินไหม อืม
ลงพื้นที่กันคุณลิลลี่น่านเนี่ย
ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณ อรรถกรศิริลัทธยากรนี่อาทิตย์ที่แล้วที่ไปทำความสะอาดที่นั่นนะครับลงไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่นั่นอาทิตย์ที่แล้วที่นั่นอาทิตย์นี้ก็มาที่พะเยานะครับก็จะมีเรื่องของการส่งมอบปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติที่อำเภอจุนนะครับ
อืม
ส่วนพรุ่งนี้ ก็จะมีกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาที่กวานพะเยานะครับในขณะที่ คุณอรรถกรก็ ไปที่ตากนะครับเป็นการ เปิดศูนย์นะครับสนามบินตาก เป็นศูนย์ปฏิบัติการ ดัดแปลงสภาพอากาศนะครับก็คือเครื่องบินฝนหลวงก็จะมีสามารถบินขึ้นจากตากได้เลยนะครับคุณผู้ฟังตอนนี้นะครับก็เสาร์อาทิตย์
อืม
ไม่มีวันหยุดทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณลิลี่นะ มาถึง เรื่องที่ หลายคน กำลังมองกันอยู่
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของ ทุเรียน
อืมยังไงฮะ
ปีนี้นี่บ้านเรานี่ ผมคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านมองว่าปีนี้น่าจะถึง 150,000 ล้านนะคนที่ทำกันไปนะครับนี่คือเม็ดเงินที่นำเข้าประเทศนะเรื่องของการค้าขายทุเรียนนี่ขนาดคู่แข่งนะ
ค่ะ
เยอะนะล่าสุดที่ทางกัมพูชานี่ก็สามารถส่งทุเรียนไปที่จีนได้เขาไม่ต้องแอบเข้ามาบ้านเราเขาส่งไปที่จีนได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทุเรียนด้วยความที่มีคุณภาพของบ้านเรานี่ ก็สามารถที่จะ ส่งไปยังประเทศจีนได้มากขึ้นแต่ตลาดจีน เล็กลงนะครับครับคุณผู้ฟังปีนี้เล็กลงแต่บ้านเราส่งมากขึ้นเป็นระดับหนึ่งนะครับในเรื่องของการส่งออกทุเรียน คาดหมายกันว่าปีนี้จะสามารถทำเงินนำเงินเข้าประเทศได้ไม่ต่ำกว่า 150,000 ล้านนะครับโดยเฉพาะทุเรียนนะครับก็เป็นเรื่องดีๆนะในขณะเดียวกันนี่ผมมีข่าวที่ค่อนข้างปวดหัวกับ เรื่องของทุเรียนเหมือนกันล่าสุดมีการแบนลงทุเรียนไป8ลง นะครับมีการแบนสวนทุเรียนไป8สวน เพราะว่าทางจีนนี่เขาเข้มเรื่องของแคดเมียมเข้มเรื่องของ BY พอจะใกล้จบฤดูกาลคุณลิลี่กาดที่เคยตั้งไว้สูงๆอ่ะ เจาะยังไงก็ไม่เข้า ปรากฏว่ากาดหลวมมาเลยลี่
ค่ะ
นะครับ เมื่อวานก็เจอไป8สวน8ลงโดนทางการจีนแบน นะครับก็ ต้องฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า ถ้าเรา ไม่เข้มข้นไม่เข้มงวดเราเปิดโอกาส ให้กับ คนที่คิดไม่ดีกับวงการทุเรียนนี่มันจะส่งผลแบบนี้นะครับคือสถานการณ์การส่งออกกำลังไปได้สวยไปได้สวยก็จะมีพวกเนี้ย ทำผิดกฎระเบียบปุ๊บทีนี้ก็มันจะเกิดการ กดราคาพี่น้องชาวสวนเพราะฉะนั้นนี่ ตั้งมั่นเลยตั้งรับให้ดีนะครับก็เป็นความห่วงใย คุณลิลลี่ผมก็อยากให้พืชผลทางการเกษตรของพี่น้องประชาชนทุกตัว มีราคาดีนะครับปีนี้ข้าวนี่1 กิโล ซื้อมาม่าไม่ได้ล่าสุดอยู่ที่บ้านของรัฐมนตรีว่าการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่8 ริ้ว 1,000คุณผู้ฟัง ถ้าเปลือกเกิน 25% เนี่ยเกี่ยวเขาเรียกที่เขาเรียกเกี่ยวสดเนี่ยลงมา 4,900 นะครับ
ค่ะ
กิโลละ10 บาท 90 สตางค์มาม่าซองละเท่าไหร่คุณลิลลี่
อืม
โอ้คุณลิลลี่ขออภัยคุณลิลลี่ไม่กินมาม่า
ค่ะ8 บาทมั้ง8
มาม่าซอง
บาท
แบบนั้นบิ๊กแพ็คคุณลิลลี่บิ๊กแพ็ค8 บาท
เหรอฮะ
10 บาทแต่ถ้ามาม่าเล็กๆอ่ะที่เด็กกินกันอ่ะซอง5 บาท
โอ้ย5 บาทไม่มีแล้วคุณพี่เลน อืม
ซองเล็กซองเล็กซองเล็ก ยังพอมีให้กินผมกำลังเปรียบเทียบให้เห็นว่า เรานี่อยากให้ ข้าวของมันขึ้น
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรก็ฝาก ไปทางพาณิชย์นั่นแหละครับฝากทางท่านรัฐมนตรี จตุพรบุรพัฒน์ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีใหม่ไฟแรงนะคุณลิลลี่นะ
ค่ะ
ท่านเดินสายออกพบปะพี่น้องประชาชนค่อนข้างบ่อยนี่ ฝากดูแลผลผลิตพี่น้องเกษตรกรหน่อยนะครับ ลำไยนี่ก็ไปแล้วเรียบร้อยนะครับข้าวนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงก็ไปแล้วเรียบร้อยมังคุด
อืม
พอช่วงออกเยอะเห็นหล่นลงมาราคา4 บาท 5 บาทนะครับ ก็อาจจะหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของ demand supply ซึ่งมันก็มีส่วนคุณลิลลี่ปีนี้มันเป็นปีอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ฟัง
ค่ะ
ผลผลิตออกเยอะมากเยอะจริงๆ
แล้วราคาเป็นยังไง
ใจก็ล้น
อืมราคาถูก
ราคาตกหมด
โอเค
ราคาตกหมด
อ่ะ ก็หวังว่าปีหน้านะคะก็คือจริงๆอ่ะบอกจริงนะกระทรวงเกษตรเนี่ย คือไม่ใช่ตั้งมาคุณก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการให้ผลผลิตเนี่ยมันออกมาให้สมดุลกับความต้องการของตลาด คือไม่ใช่ปล่อยแบบนี้ดิฉันก็อดวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอดวิพากษ์วิจารณ์กระทรวงเกษตรไม่ได้นะอ่ะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันอ้าววันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณพี่เลนกับรัชนีวรรณลาคุณฟังไปพร้อมกันสวัสดีค่ะเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนอ้วนอารมณ์เสีย
สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย